รับฟาร์มแมปบล็อกฟุตนะครับนี่นะครับเฟสแอรมาเลยครับโอเคครับผมวิธีหาดับอาคา์เวนดิสนะครับเราก็ต้องไปเกาะสตีนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวมุงวงกลมไปอยู่ครับเดี๋ยวแลมันจะมีเอ c ีซีอยู่หน้าเหมือนถ้ำหน้าหละะับแล้วก็เดินตรงไปที่กำแพงนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ใครที่ทำชิปล็อกมาเป็นก็ดูผมนะครับก็กดชิปล็อกไว้ครับแล้วก็หันไปด้านหลังนะครับแก็กดอานะครับส่วนโทรศัพท์ผมไม่รู้รนะครับว่าทำยังไงนะครับ คนต้นไม้มันจะมีเหมือนทางเข้าอยู่ส่วตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับคลิปล็อกแล้วก็หันไปทางด้านหลังนะครับแล้วก็กด R ก็ได้แล้วครับเพราะจะเกิดประมาณ15นาทีนะครับผมนแนะนำให้มาตอนเดีนนะหาด้วยก็หาเพื่อนมาได้ สองสามคนนีครับก็ไหวละแค่นั้นคนเดียวไม่น่าไหวครับส่วนนี้ก็วิธีคอมโบครับ I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy. Thinking that one day they'd see my name. Love being a loner. Always moving closer. Knew exactly what I wanted. My innocence, and you don't know my intent, and now you better run. Sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that'll never be. I'm losing my innocence. And you don't know my intent. And now you